เอาคำนี้มาใช้เพื่อ อ แสดงความหมายของความเป็น อิทัปปัจจยตา ความเป็นการอาศัยกันของสิ่งต่างๆ ที่เกิดขึ้น ทุกอย่างมันไม่ได้เกิดมาโดย ออย่างเดียวอย่างสมมติ ต้นไผ่จะโตก็ต้องอาศัยดินใช่ไหม
เจ้าค่ะ
เนี่ยต้องอาศัยน้ำ ไม่ใช่อยู่ดีจะโตขึ้นมาได้ เหมือนกับเวลาพระอาจารย์อธิบายเออถ้าเรามองได้แบบ Bird Eye View เราจะเห็นเลยว่า อะไรเป็นเหตุปัจจัยให้คนนี้มาเป็นอย่างนี้ คนนี้กระทำกรรมอย่างนี้ถึงมาเป็นอย่างนี้เขาเคยทำเหตุอะไรมาเขาถึงกลายเป็นอย่างนี้ มันจะเข้าใจว่าอ๋อเพราะเหตุนี้เหตุนี้ สิ่งนี้จึงมีอย่างนี้นะธรรมดา
สาธุ
ก็เป็นเรื่องของเหตุปัจจัย หรือเวลาเราเห็นอะไรที่เกิดขึ้นเป็นอุบัติเหตุ หรือว่าการตายของบุคคล ชั่วโมงและวินาทีมันต้อง ต้องแมทกันพอดี
ค่ะ
คนนี้มาตอนไฟแดงตอนวินาทีนี้ ไอ้คนนี้มาตอนนี้มัน มันแมทกันแบบแบบลงตัวในเรื่องของกรรม มันก็เป็นการที่พระอาจารย์ก็เอาใช้ คำว่า bird eye view มาอธิบาย บริบทของปัจจัยการที่เหตุที่เกี่ยวเนื่องกัน ไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ
ค่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญ
ใช่ มันมีเหตุมีปัจจัยหมด